ทุกคนบ้านนู้นเขา เริ่มมา ติดไฟคริสต์มาสเนาะ1 ทุ่มทุกคน บัดดี้ บัดดี้ โหเข้าบ้านดีกว่าทุกคนหนาว หนาวแล้ว เดี๋ยววันนี้ลีจะมาเลือก ชุดกับทุกคนลีจะไปงานอยู่ระบูนก็คืองานวันคริสต์มาสงานประจำปีของที่ทำงานนะ คือ ลีอะ เสื้อผ้าลีอะทุกคนจำได้ไหมเมื่อช่วงซัมเมอร์ลีบริจาคไปแบบถุงใหญ่มาก2 ถุง แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีที่นะ มันไม่มีที่จะแขวนแล้วตู้เสื้อผ้าลีข้างบนแล้วก็ห้องนอนรับแขกแล้วก็ห้องตรงทางเดิน แล้วก็ห้องนี้ ตู้นี้นะคะ ก็เต็ม หมดแล้ว แล้วก็ นี่ค่ะ มันเป็นชุดกระโปรงเนาะมันก็ปะปนกันทั้งซัมเมอร์ทั้งชุดราตรีปนกันเลยลีไม่มีที่เหมือนแบบจะไปขายตลาดนัดเลยเห็นไหม ลีต้องซื้อแบบ <laughs> ฉุกเฉินค่ะเป็นชุดเดี๋ยวลีจะเลือกชุด ไปวันคริสต์มาสเนาะมันก็จะมีชุดที่นอร์เวย์ทุกคนเวลาเราแต่งตัว มันจะไม่เหมือนเมืองไทยนะกระโปรงอ่ะเราใส่ได้ทั้งปีเพราะอากาศมันร้อนเนาะ มันก็จะใส่เป็นชุดแบบ summer winter อะไรเงี้ยมันก็จะใส่ปนกันเลยนะอยู่ที่เนี่ยทุกคนช่วงเทศกาลหรืองานปาร์ตี้ช่วงซัมเมอร์ช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันก็จะใส่เป็นพวกลายดอกลายอะไรพวกนี้เนาะ ลายดอกลายอะไรพวกนี้แต่ช่วงคริสต์มาสหรือช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะอากาศมันเริ่มมืดครึ้มแล้วเวลาคนเข้าไปปาร์ตี้อ่ะคนที่นี่เขาจะใส่ชุดสีดำทุกคนชุดสีดำซะส่วนใหญ่สีดำเนาะนี่ไง ชุดนี้ที่ลีใส่วันเกิดลีเนาะ ก็บางชุดนะ ก็ใส่ได้บางชุดก็ จะใส่แบบลายดอกๆอย่างนี้ไปงานคริสต์มาสมันก็จะเนาะไม่เข้ากันที่นี่มันก็จะเป็นแบบแวบๆวับๆเป็นสีแบบโอเคเลยแบบ สีทองลูกไม้สีอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวลีจะเลือกไปเนาะงาน ปาร์ตี้เพื่อนฝูง ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาชุดไหนดี คงเป็นชุดสีดำอ่ะทุกคน เป็นชุดสูทกระโปรงสีดำชุดนี้เนาะมันก็จะตีกลีบแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่าทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะสวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์นะวันนี้ลีหยุดอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอากาศข้างนอกวันนี้แบบโอ้โหแบบหิมะเพิ่งตกไปวันนี้ฝนตกค่ะทุกคนฝนตกแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้นะอากาศถ้าคืนนี้อากาศติดลบนะทุกคนพรุ่งนี้เช้ารับรองถนนลื่นแน่นอนก็ภาวนาเพราะพรุ่งนี้ลีเข้างานเช้าเลย ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะทุกคนฝนตกแบบอากาศแบบน่านอนมาก ก็เดี๋ยววันนี้ลีมาเล่านะตามหัวข้อคลิปกับทุกคน ก็มีฝรั่งผู้หญิงนะคะผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะได้ผู้ชายแก่ฝรั่งแก่ ก็หลายๆคนหรือเปล่าลีไม่รู้นะแต่ก็มีอย่างคนรอบข้างลีอะที่อยู่ที่นี่ก็มีเยอะนะทั้งชาวไทยชาว ฟิลิปปินส์นะที่มีสามีแก่ คลิปนี้ที่ลีมาทำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าลีแบบ คิดอคติหรือคิดไม่ดีหรือดราม่านะทุกคนเกี่ยวกับ สามีแก่ ที่ลีมาพูดวันนี้ก็คือการเล่าพูดคุยกันเนาะพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจากประสบการณ์คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยก็คิดดีๆนะคะว่าเราอยากได้สามีแก่โดยที่เรารักเขารักคนแก่เราเจอคนที่แบบคน ผู้หญิงที่ชอบสามีแก่ก็มีเยอะค่ะอยู่กันแบบมีความสุขมีลูกมีเต้าด้วยกันเนาะ ตรงนี้มันก็ต้องเลือกด้วยว่า คุณชอบผู้ชายแก่จริงหรือคุณชอบที่สมบัติเขา เอาเป็นว่าเดี๋ยวลีมาเข้าเรื่องนะเพราะว่า ลียกตัวอย่างอะ อย่างเราถ้าเราแบบอายุแบบ30 40อะไรเงี้ยอยากหาสามีแก่ๆสัก60 70คิดว่าฐานะเขามั่นคงเขาแบบเลี้ยงดูเราได้มันไม่เสมอไปยกตัวอย่างผู้ชายนอร์เวย์นะทุกคนผู้ชายนอร์เวย์อยู่ลีเล่าผู้ชายนอร์เวย์แล้วกันเพราะลีมีประสบการณ์อยู่ที่นี่เนาะ ก็ผู้ชายนอร์เวย์ไม่ได้รวยนะคะคนนอร์เวย์ไม่ได้รวยทุกคน คนนอร์เวย์เสียภาษีเท่ากันถึงคุณจะมีเงินเยอะคุณก็เสียภาษีเยอะคนนอร์เวย์จะไม่เหมือนเมืองไทยคือรวยล้นฟ้าบางคนเนี่ยรวยแบบติดลบไอ้จนติดลบรวยแบบรวยล้นฟ้าบางคนติดลบแต่ที่นี่คือทุกคนจะเท่าเทียมกันซะส่วนใหญ่ฐานะจะไม่แตกต่างกันเพราะว่า ระบบภาษีของที่นี่เนาะเอาเป็นว่า ผู้ชายแก่ที่นอร์เวย์ไม่ได้รวยเสมอไปเขาก็กินเงินเกษียณส่วนใหญ่ผู้ชายแก่นอร์เวย์เขาเกษียณแล้วอะถ้าเขาได้เมียต่างชาติเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ เมืองไทยยกตัวอย่างนะเขาจะไปย้ายไปอยู่เมืองไทยไปกินเงินเกษียณที่นั่นบางครั้งเงินเกษียณบางครั้งเงินเกษียณที่เนี่ย มันอยู่ที่ว่าคุณเสียภาษีไปเท่าไหร่ทั้งชีวิตที่คุณทำงานคุณทำงานเกี่ยวกับอะไรบางคนได้เงินเกษียณนิดเดียวอยู่ที่นอร์เวย์ไม่พออยู่พอกินนะต้องไปอยู่เมืองไทยไปอยู่ต่างประเทศถึงจะพออยู่พอกินดังนั้นน่ะต้องเลือกให้ดีๆนะคะเพราะว่าผู้ชายคือยิ่งฝรั่งแก่นะคนนอร์เวย์แก่ๆถ้าเขาไปแต่งกับผู้หญิงไทยหรือผู้หญิงต่างชาติมาอยู่ที่นี่นะถ้าคิดจะหวังสมบัติเนี่ยคือกฎหมายที่นี่จะค่อนข้างจะรัดกุมนะ สมบัติที่เขาได้มาก่อนที่จะแต่งกับเราเนี่ยมันก็จะตกเป็นถ้าเขาตายนะก็จะตกเป็นของลูกของหลานของเมียเก่าเขาโดยที่ โดยเฉพาะลูกติดเขานะเขาจะได้แบบอัตโนมัติเลย ส่วนของเราเนี่ยถ้าเขาไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้หรืออะไรเงี้ยเราก็ อาจจะไม่ได้ส่วนนั้นนะ อาจจะได้ส่วนที่หลังจากที่แต่งงานกันแล้วนะส่วนนั้นก็เดี๋ยวลีมาเข้าเรื่องแล้วกันหัวข้อคลิปเนี่ยที่ลีจะพูดคือทำใจได้ไหม อย่างหลายๆคนนะผู้หญิงไทยอ่ะที่ไปอยู่เมืองไทยกับสามีเกษียณแล้วเนี่ย ทำใจได้ไหมที่จะ เลี้ยงดูเขายามแก่ ผู้ชายจากประสบการณ์ของลีนะลีทำงานบ้านพักคนชราลีเจอคนแก่มาเยอะทำงานกับคนแก่ คนแก่ในที่นี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วนะ คือเขาก็กินเงินเกษียณเขาไปนอนบ้านพักคนชราเขาก็ เอาเงินเกษียณเขานั่นแหละจ่ายบ้านพักคนชราจ่ายสถานที่ ที่ดูแลคนแก่ ก็เงินเดือนไม่เยอะนะคะ เขาหักเงินเดือน รัฐบาลเนี่ย หักเงินเดือนนะคะประมาณถ้าจำไม่ผิดมัน 85% นะคะจ่ายให้กับบ้านพักสถานที่ที่เขาอยู่คือบ้านพักคนชราแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็ได้ 15% เนี่ย คือลีทำงานกับคนแก่มาเยอะนะคนแก่มันก็มีหลายลักษณะคนแก่หลงหลงลืมลืมคนแก่แบบโกรธเกรี้ยวนะคะพวกที่แบบ ปัญญาแบบสมองเนาะแบบ ไม่ปกติอย่างเงี้ยกาดเกรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือผู้ป่วยแบบอัมพาตติดเตียงมันมีหลายอย่างนะทุกคนถ้าคิดว่าจะมีคนแก่แล้วคุณไม่ได้รักเขาจริงอ่ะคุณทนได้ไหมที่จะเอาภาระไปให้คุณคิดสมมติว่าคุณอายุ30 40อ่ะแต่งกับผู้ชายอายุ70 80แล้วเขาแก่ทุกคนคือโรคภัยไข้เจ็บมันก็มาอย่างที่ลีบอกเนี่ยคุณทำใจได้ไหมที่จะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เขาถ้าเอาเขาไปอยู่เมืองไทยนะเงินเกษียณมันไม่เยอะเลย เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เขาไหนจะแบบรักษาค่าโรงพยาบาลค่าทุกอย่างอะทำใจได้ไหมคือทำใจได้ไหมเหมือนเราเอาคนป่วยไปไว้ที่บ้านอะว่าอย่างนั้นเถอะคือถ้ารักกันจริงอะ ก็โอเคนะก็คิดว่าคงทำได้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหรือดูแลคนแก่หนึ่งคนหรือเรามีเลี้ยงทั้งผัวทั้งพ่อตัวเองนะพ่อตัวเองเนี่ยพ่อแม่ตัวเองเนี่ยก็แก่อยู่เมืองไทยอยู่แล้วก็ดูแลแล้วแถมจะเอาสามีฝรั่งแก่ๆไปอีกก็นะทุกคนถ้ารวยอ่ะถ้ารวยถ้าเป็นฝรั่งแก่แล้วรวยอ่ะไม่มีปัญหา คือไม่มีปัญหาค่ะเขาคง ดูแลตัวเองได้แต่ว่าถ้าเป็น แบบฝรั่งทั่วๆไปอย่างที่นอร์เวย์นะเกษียณแล้วเงินเกษียณมันไม่พอทุกคน ก็คิดดีๆนะว่าจะเอาภาระไปให้ตัวเองหรือเปล่าแต่ถ้าคนที่อยากจะแต่งงานแล้วมาอยู่ที่นี่ก็คิดดีๆด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกเงินเกษียณมันไม่เยอะแล้วฝรั่งเนี่ยรายได้เขาอ่ะก็ไม่รู้ว่าการันตีให้เรามาอยู่สมมติว่าคุณจะแต่งงานกับผู้ชายอายุ60เนี่ย อายุ60คนนอร์เวย์เนี่ยแล้วเอาคุณมาอยู่ที่นี่คุณอยากมาอยู่ที่นี่เพราะว่าเขาอาจจะทำงานอีกสักระยะหนึ่งถึงจะเกษียณเนาะเอาคุณมาอยู่ที่เนี่ยอายุ60อ่ะใกล้เกษียณแล้วทุกคนแล้วมาอยู่ที่เนี่ย รายได้เขาจะพอไหมจะเลี้ยงดูคุณได้ไหมเพราะว่าไม่ใช่ว่าผู้ชายแก่อย่างที่ลีบอกจะมีเงินทุกคนนะบางคนไม่มีบ้านนะคะทุกคนคนนอร์เวย์บางคนอ่ะจะเกษียณแล้วยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลย ไม่มีสมบัติเลยเพราะเขากินอยู่ไปวันๆกินเที่ยวเขาใช้ชีวิตแบบ เรื่อยเปื่อยนะชีวิตแบบคือเขาจะไม่แบบขนขาคนฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ใช้ชีวิตแบบขวนขวายเหมือนคนไทยโอ้โหเก็บออมเก็บออมเก็บออมแล้วก็แบบ นึกถึงอนาคตจะเป็นยังไงเขาจะไม่คิดอย่างนั้นเขาคิดวันต่อวันนะคะทุกคน จากที่รีประสบการณ์นะจากประสบการณ์คนรอบข้างเนี่ยคือแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยคนที่เนี่ยเขาจะใช้เงิน ซื้อความสุขใส่ตัวท่องเที่ยวคือเขาจะไม่วางแผนว่าโอ้ฉันจะต้องเก็บเงินเป็นล้านนะเวลาฉันแก่เกษียณฉันจะต้องมี นู่นมีนี่มีอะไรอย่างนี้เขาจะส่วนใหญ่เขาจะอยู่ไปวันๆเขารู้ว่าชีวิตเขาแบบมั่นคงคือมีเงินหลวงช่วยตลอด เกษียณเขาก็ได้เงินเกษียณถึงเวลาเที่ยวเขาเที่ยวเขาจะไม่คิดการไกลเหมือนบ้านเรานะโอ้โหแบบโอ้เรามีเงินนะเราต้องซื้อทองซื้อที่กักตุนเอาไว้เพื่อจะขายเก็งกำไรคนที่นี่เขาจะไม่ค่อยคิดกันนะเขาจะคิดคือซื้อความสุขใส่ตัวไปวันๆเขาคิดว่าชีวิตของเขาเขาไม่จำเป็นที่ต้องแบบโอ้โหแบบมาแบบเก็บแบบโอ้โหนะมันก็อาจจะมีบ้างบางส่วนแต่ทั่วๆไปนะทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนลีออกนอกเรื่องอีกแล้วก็คิดดีๆนะคะผู้หญิงไทยที่จะแต่งงานกับคนแก่คิดดีๆว่าคุณจะหาภาระใส่ตัวหรือคิดว่าโอ๊ยเขาแก่แล้วเกษียณแล้วเขาต้องมีเงินเก็บเยอะต้องคิดดีๆตรงนี้นะนั่นแหละค่ะทุกคนลีมา เล่าข่าวยามเช้า <laughs> เล่าข่าวยามเช้าก็ขอบคุณทุกครั้งนะคะที่เพื่อนๆเข้ามารับชมลีแล้วก็เดี๋ยวเจอกับลีคลิปหน้ากับทุกคนเดี๋ยวลีจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ ดูกระจกลีไม่ได้เช็ดเลยค่ะอาทิตย์ที่แล้วเช็ดกระจกด้านบนด้านล่างไม่ได้เช็ด ดู เนี่ย คือเริ่มละลายแล้ว หิมะเริ่มละลายแล้วทุกคน นี่ หิมะละลายแล้ว